สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้ พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือน คลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะ เพราะว่ามาช้าเนาะ เมื่อวานนี้วันที่ 2 สิงหา 64 นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 7 นะคะ เราก็มีตัวเจาะเนาะ 0770 นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ถูกก็มาเอาใหม่เนาะ มาลุ้นกันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 3 สิงหา 64 แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 1 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะ เอาพอประมาณตนนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ